มันหมู่ทุกอย่างเลยดูดิ อ่าเอาท่าหัวฮึบเออนี่ค่ะคือพระเจ้าเทพเจ้าสงครามเออ ยอดคนต้องลิโป้ยอดอาชาต้องเซ็กเทายอเออโอ้โหดูท่ามันบ้าพลังเออโอ้โหนี่ท่าธรรมดานะครับดูมันฟันดิฟุบฟุบโอ้โหทุบทีทหารบอกไม่เกรงใจกูเลยถึงกูจะเป็นกีกี้กูก็มีหัวใจเหมือนกันเออเออโอ้โหทุกท่ามันทุบโหดมากเอาท่าไปตายลิโป้เทพเจ้าสงครามหน่อยย่าโอ้โหดูมันฟาดดิ มันฟาดหมู่แบบกว้างมากครับเออโอ้โห อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Dynasty Warrior M นะครับ วันนี้จะมาขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยครับแป้งแป้งแป้งสองโค้ดนะครับ คือทีมงานแจกมาสองวันแล้วแหละเขาฝากมาแจกนะครับวิธีใส่คือกดซ้ายบนนะครับ เสร็จแล้วกด Account Setting นะครับ คือจริงๆข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดเป็นในส่วน Android มันจะมีให้ใส่เลยโค้ด แต่ถ้าเป็น iOS มันจะไม่ขึ้นครับก็เพื่อนๆกดลิงก์ใต้คลิปหมีเลยครับของ iOS ต้องไปใส่ในเว็บนะครับ ก็จะมีของรางวัลแจกเดี๋ยวทีมงานบอกว่าเดี๋ยวจะมีโค้ดมีของอะไรแจกให้เยอะนะครับเดี๋ยวรอสักอดใจสักนิดนึงนะครับ หมีก็ทำหลายเกมก็เล่นไม่ค่อยทันแต่ก็พยายามเล่นแล้วนะคือตอนนี้ที่ที่เล่นรู้สึกว่าสนุกดีนะสนุกมากใช้คำว่าสนุกมากสำหรับหมีนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงตัวละครนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอ่อแนะนำว่าลิโป้เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สามารถรีได้จริงๆอาจจะได้แค่ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยมันมีวิธีเอานะครับ วิธีเอาก็คือ มันเข้า arena ไงวะหมีลืมแล้ววะ <laughs> แป๊บนึงนะครับ arena กูอยู่ไหนวะ จริงๆกดใน market ก็ได้มั้ง อ่ะเรามาดูในส่วน market แล้วกันนะครับนี่ arena นะ เห็นว่ามันจะมีแต้มเนี่ยแลกอยู่ลิปโป้เนี่ยใช้อยู่ สามหมื่น แต้มแล้วก็จูล่ง สามหมื่น แต้มแต่ถ้าจะแลกจูล่งมาแลกลิปโป้เถอะลิปโป้แม่งเถื่อนกว่าเยอะ ต่อไปวิธีการหาแต้มนะครับก็คือเราจะต้องไป arena นะครับขอกดเข้าตรงนี้เลยแล้วกันหาคำสั่งไม่เจอนะ เอ่อวันหนึ่งมันจะได้อยู่ประมาณ ประมาณหกร้อยนะ แต่ว่าเออคืออันเนี้ยคือเพื่อนหมีเขาเติมหนักๆอ่ะเขาที่หนึ่งใช่ไหมเขาบอกว่าวันหนึ่งอ่ะเขาได้แต้มอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งลิโป้เนี่ยใช้แต้มอยู่ สามหมื่น ถูกไหมครับแต่ว่าความเป็นจริงก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆได้ที่หนึ่งเนี่ย ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบเก้าวันถูกไหม หมื่นหกสิบวันก็ พันหกสิบวันก็หมื่นหก ก็เข้าใจง่ายๆเลยประมาณสิบเก้าวัน เพื่อนๆก็ได้ลิโป้หนึ่งตัวแลกทำไปเรื่อยๆเลยครับก็สำหรับคนที่แบบว่าเปิดลิโป้ไม่ออกจริงๆก็ ถ้าแนะนำนะก็ไปเล่นเซฟใหม่ครับแล้วก็อัดหนักๆเลยเอาที่หนึ่งแค่นั้นเองแต่อัดหนักๆก็ต้องใช้เงินเยอะนะเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูให้ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าก๊กแต่ละก๊กตัวไหนควรเล่น คือจริงๆมีต้องบอกบอกว่าเกมนี้ตัวละครน่ะ เออมันเก่งพอๆกันหมดแหละแต่มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือแค่ลิโป้ตัวเดียวที่เก่งกว่าตัวละครตัวอื่นเอาง่ายแบบพูดแบบเข้าใจนะตัวละครตัวอื่น tier S ถ้าเป็นลิโป้จะเป็น tier S ตัวเดียวแค่นั้นเองครับเพราะว่ามันปั่นค่อนข้างยาก อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตกดลิโป้ให้ดูแล้วกันนะว่าเออเอ้ยทำไมไอลิโป้มันโหดจังวะหมีไปลองเล่นดูทีนึงแล้วเออแม่งโหดจริงว่ะ ลิโป้คุงอยู่ไหนครับเนี่ยอ่าลูบูลูบูเพื่อนๆสามารถกดมาลองได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวลิโป้แค่ ยู อาร์ ก็เก่งแล้วครับ ยู อาร์ คือเพื่อนๆจะต้องหาลิโป้ซ้ำมาได้อีกตัวหนึ่งแค่ ยู อาร์ แค่ ยู อาร์ เท่านั้นนะลูบูก็โคตรเก่งแล้ว ยิ่งถ้าเกิดเป็น แอล อาร์ กับ เอ็ม อาร์ เนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปทดลองเล่นให้ดูนะครับว่าเออลูบูมันเจ๋งจริงหรือเปล่าคือที่หมีลองเนี่ยหมีรู้สึกว่า เอ่อการโจมตีมันหมู่ทุกอย่างเลยดูดิ อ่ะเราท่านหัวฮึเออนี่ค่ะคือพระเจ้าเทพเจ้าสงครามเออ ยอดคนต้องลิโป้ยอดอาชาต้องเซ็กเทายอเออโอ้โหดูท่ามันบ้าพลังเออโอ้โหนี่ท่าธรรมดานะครับดูมันฟันดิฟุบฟุบโอ้โหทุบทีทหารบอกไม่เกรงใจกูเลยถึงกูจะเป็นกีกี้กูก็มีหัวใจเหมือนกันเออเออโอ้โหทุกท่ามันทุบโหดมากเอาท่าไปตายลิโป้เทพเจ้าสงครามหน่อยย่าโอ้โหดูมันฟาดดิ มันฟาดหมู่แบบกว้างมากครับเออโอ้โหโหดสมชื่อเออ พุ่งชนครับแล้วก็จับหัวเค้กชิงทุงเล่ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเทียบกับจูล่งที่หมีปั่นมาแดงบวกแล้วเนี่ย <laughs> หมีรู้สึกว่าวงการโจมตีของจูล่งค่อนข้างวงการโจมตีของจูล่งค่อนข้างแคบกว่าลิโป้มากครับคือลิโป้เหนือกว่าเยอะ คือเอาจริงๆตัวละครตัวอื่นมันก็ไม่เวอร์ขนาดนี้ที่หมีลองทดลอง test มานะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเออบอกวิธีการปั้นตัวละครก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบยังไม่รู้เขาต้องปั้นกันยังไงใช่ป่ะ คือเกมเนี้ยอ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตพูดถึงธาตุก่อนเพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเห็นป่ะมันจะมีธาตุสายฟ้าธาตุน้ำแข็งธาตุไฟธาตุลมสี่ธาตุนี้มันจะแพ้ทางกันแต่คือถ้าเกิดจะแหกกฎฟิสิกส์เนี่ยก็คือธาตุพิษกับธาตุ slash ลิโป้เป็นธาตุ slash ส่วนธาตุพิษตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนเออน้องผู้หญิงหัวขาวเนี่ยลูกลูกสาวไอ้นั่นน่ะตังโต๊ะ จะเป็นธาตุพิษซึ่งอย่างที่บอกครับ ไอ้ธาตุพิษกับธาตุ slash เนี่ยมันสามารถตีทุกธาตุไม่แพ้ทางหมดเลยแต่ว่ามันจะมีในส่วนพิษไปตี slash ก็จะ damage เพิ่มขึ้นเท่าหนึ่ง slash ไปตีพิษเพราะฉะนั้นตัวละครที่ควรปั้นจริงๆถ้าถามจากใจหมีก็คือควรทำพิษกับ slash เนี่ยแหละครับแต่ตัวละครมันทำทำค่อนข้างยากไงมันมันมันมีไม่กี่ตัวถูกไหม อ่ะคำถามต่อไปก็คือ ตู้ตอนนี้เราควรเปิดตู้ไหนใช่ไหมครับ ในเมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่าธาตุพิษกับธาตุ slash เนี่ยเราสามารถตีได้ทุกธาตุโดยที่ไม่แพ้ทาง มันก็คือตัวที่เราปั้นคุ้มที่สุดถูกไหม พองานตู้หนึ่งกับตู้สองคนเปิดตู้ไหนนี่มีขอแนะนำให้เปิดตู้หนึ่งครับเห็นไหมหมีเปิดไปร้อยยี่สิบที่รอบแล้วแต่หมีดวงเกลือมากเลยออกแค่สองตัวเองนะยังไปไม่ถึงไหนเลยนะ <laughs> โคตร เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดเปิดเปิดไปสองร้อย point ก็จะการันตีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สามร้อย point แล้วก็ อ๋อหลังจากสามร้อย point เขาบอกว่าทุกๆร้อย point เนี่ยจะการันตีตัวหนึ่งโอ้โหว่าจะครบกูตายแน่เลย ต้องดวงดีนะต้องดวงดีด้วยพอมีหมีดวงไม่ดีครับก็เลยเป็นสภาพที่เห็นแต่ว่าเล่นแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกะจะไม่เล่นน้องอย่างนี้ใช่ไหมก็ไปเปิดตู้สองครับเพราะว่ามันจะการันตีทุกๆสามสิบครั้งแต่คือเวลาเราผ่านด่านผ่านอะไรเนี่ยมันจะให้ตั๋วมาสิบครั้งให้เปิดอยู่แล้ว ถ้าทำมีนะควรทำตัวพิษ ให้ max ยู อาร์ ไปตัวหนึ่งเลยครับ เอ็ม อาร์ max max ไปตัวหนึ่งเลยเพราะว่าตัวพิษมันตีได้ทุกท่าถ้าเกิดว่าใช้งานได้ใช้งานได้ทุกด่านมีพูดถูกไหมฮะ แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนตู้ Element เนี่ย มันจะสลับวันกันธาตุไฟธาตุน้ำธาตุสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาบอกบอกว่าไอเนี่ยเก่ง เออชื่ออะไรวะซูมาอี้เออซูมาอี้ก็บอกว่าเก่งแต่ไม่ขนาดลิโป้แต่เก่ง อ่าเรามาดูในส่วนการปั้นตัวละครนะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบเล่นใหม่แล้วแบบอุ้ยไม่รู้จะอัพทำไมตัวมันอ่ะมันสีแดงกรอบสีแดงกันเพราะอะไรอ่าเพื่อนๆกดตรงนี้เลยครับ เออเนี่ย ถ้าเกิดเป็นธาตุพิษกับธาตุ slash เห็นไหมมันจะเอาเปิดตัวซ้ำเลยครับมันจะไม่สามารถใช้ตัวม่วงมาผสมได้เห็นไหมเราต้องเปิดตัวนางซ้ำอย่างเดียวเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าจะมีตัวพิษสักตัวหนึ่งเนี่ยที่เล่นได้ทุกคอนเทนต์เลยก็ควรจะทำครับควรทำเอ่อลูกสาวต่างโต๊ะเนี่ยเอาให้ max ไปเลยแบบไม่ต้องคิดเลยนะ ต่อไปในส่วนสี่ธาตุเนี่ยอันนี้สมมุติอันนี้หมีปั้นจูโล่งใช่ไหม ถ้ามันเป็นตัว เอส เอส อาร์ เนี่ย มันจะใช้ตัวเองซ้ำก่อนหนึ่งตัวครับ นี่เริ่มมามันจะคือตรงนี้เลยเห็นไหม เอส เอส อาร์ เห็นไหมซ้ำก่อนตัวหนึ่งเสร็จแล้วก็ใช้เป็นตัวทองแต่ต้องเป็นทองดาวเพื่อนๆเห็นเห็นคำว่าดาวตรง R เอส เอส อาร์ ไหมต้องใช้ทั้งหมดสองตัวไอ้ตัวพวกนี้เพื่อนๆสามารถเอาตัวม่วงมารวมทำได้ ต่อไปเนี่ยพอเป็นตัวแดงเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นคำว่า unlock เอ่อ taken slot ป่ะถ้าเกิดมันขึ้นคำสั่งสีเขียวเงี้ยแปลว่าเพื่อนๆต้องเปิดตัวซ้ำครับ ในกรณีนี้คือตัวทองดาวนั่นหมายความว่าจูล่งต้องซ้ำสองตัวถูกไหมครับมันถึงจะกลายเป็นดาวแดงตอนนี้มีดาวแดงจูล่ง แล้วก็พอมาขั้นนี้เสร็จเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆเป็น แดงดาวแล้วเสร็จใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้องไปหาตัวธรรมดา อัดตัวสีม่วงเนี่ยให้เป็นแดงแดงดาวเหมือนกันถึงจะมาผสมกันกลายเป็นตัวทองเห็นนะ พอตัวพอตัวทองเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ต้องไปหาตัวไอ้นี่ครับเอ่อ ยู อาร์ เป็นตัวอะไรก็ได้แต่ว่าต้องเป็นแดง แต่ต้องเป็นแดงแดงดาวเห็นไหมผสมอีกรอบนึงก็จะกลายเป็นเอ่อ แอล อาร์ ทอง เสร็จแล้วต้องไปหาตัวซ้ำครับเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวส่วนสีทองใช่ไหม สีทองดาวก็ต้องซ้ำสี่ตัวครับ ตัวหนึ่งคือสอง สองถูกไหมเห็นไหมมันใช้เยอะมันใช้การผสมเยอะ แต่ถ้าเกิดตัวม่วงมันก็จะตัดปัญหาไอ้พวกตัวม่วงไปเลยครับที่ต้องมาผสม เราก็ไปใช้ตัว ละครของตัวเขาอะซ้ำผสมได้เลยประมาณนี้นะครับ เนี่ยไอ้โหมดนี้หมีจะบอกให้นะระบบเกมนี้มันลอก Eversoul มาดุ้นๆเลยครับใครเคยเล่น Eversoul ไหมถ้าเล่น Eversoul มาจะเข้าใจเลยไอ้ระบบนี้เรียกว่าระบบซิงค์เอาง่ายๆเลยก็คือเออมันจะคิดจากเลเวลที่ตัวละครต่ำที่สุดในปาร์ตี้เราสามตัวเสร็จแล้วเราเอาไปใส่ในเลเวลก็จะเท่ากันแค่นั้นเอง อ่ะต่อไปตัวละครที่ควรปั้นนะครับเดี๋ยวหมีจะพูดนะตัวละครที่ควรปั้นใช่ปะ คือ คือเกมเนี้ยเราไม่สามารถเลือกได้ครับเวลาเราเปิดไปมันอยู่ที่ว่าตัวจะออกไม่ออกใช่ไหมแต่กฎการเกมนี้ตัวไหนจะเล่นได้อย่างต่ำต้องเปิดตัวนั้นซ้ำสองตัวเพราะว่าต้องปลดดาวขั้นแรกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้หมีแนะนำก็คือจู่โล่งเลยครับคือจู่โล่งเนี่ยตัวทำกิจกรรมเจ็ดวันก็แจก เอ่อ สามวันก็มีแจกมั้งแล้วก็เป็นตัวเริ่มเกมเลยมาถึงมีตัวหนึ่งก็มันเปิดออกง่ายด้วยก็สำหรับเพื่อนเพื่อนๆอยากอยากจะแบบเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอย่างเงี้ยก็ควรปั้นจูโล่งนะมันปั้นง่ายสุดแล้วเนี่ยหมีก็ปั้นมาตอนนี้ดาวบวกแล้วเห็นไหม แดงบวกแล้ว อ่ะต่อไปตัวที่สองอันนี้ก็แน่นอนอยู่ครับลูกสาวต่างโตนะเออดองบางเนี่ยเพื่อนๆปั้นแม็กได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นตัวธาตุพิษก็อย่างที่หมีบอกเพื่อนๆลงได้ทุกคอนเทนต์จบ เออเดี๋ยวหมีขอพูดถึงโจ๊กก่อนละกันตัวไหนดีนะเออจริงๆขงเบ้งดีนะเดี๋ยวหมีให้ดูหมีก็เอาขงเบ้งลงอยู่แต่มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันเป็นธาตุลมมันจะซ้ำกับจู่โล่งทีนี้มันจะแย่งทรัพยากรกันก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับปั่นตอนแรกแต่หมีจะให้ดูว่าขงเบ้งเก่งยังไง ขงเบ้งเนี่ย เนี่ยเห็นปะถ้าเกิดเพื่อนๆไปถึงขั้น เอ็ม อาร์ เนี่ยคือขั้นแม็กแล้วเห็นครับเขาบอกว่า ฝั่งโจ๊กเนี่ยชูชูคือโจ๊ก ถ้าเกิดโจ๊กลงสนามเนี่ยจะได้ Attack เลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้หมีก็อัพไปแค่เลเวลเท่าไหร่วะ เลเวลประมาณเจ็ดมันบวก Attack หกเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ช่วยจูลงทำให้แรงขึ้นนะครับแต่นี่หมีไม่แนะนำนะว่าให้ไปปั่นตัวธาตุเดียวกันตอนแรกไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้มันจะแย่งทรัพยากรกัน ตอนแรกให้เพื่อนๆปั้นเนี่ยธาตุอะไรก็ได้แต่ขอให้สามตัวธาตุไม่ซ้ำกันแค่นั้นเองครับ อ่าต่อไปก็อีกตัวหนึ่งก็คือกวนอูนะครับแต่ว่าหมียังเปิดไม่ได้นะกวนอูมัน critical มันเพิ่มอัตรา critical แรงมาก แต่คือก็ต้องปั้นปั้นเขาให้สุดนะถ้าแรกๆก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ใบ เอ็ม อาร์ นี่ critical critical เพิ่มหกสิบ หกสิบหก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วก็ เวลาตีการ์ดฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันจะบวกคีครับไอ้มูโซก็คือถ้าไม่ตายเราเพิ่มเร็วขึ้น เตียวหุยก็เก่ง Increase Attack เนี่ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มูโซฮิต รีมูฟ อ๋อ รีมูฟ บัฟฝั่งตรงข้ามเลย เขาบอกว่าเก่งอะแต่ว่าหมีมีหมีมีนะ แต่ยังไม่ได้ปั้น รอก่อน เขาบอกว่าเล่าปี่เก่งมากครับ เก่ง เก่งเพราะอะไร เพราะ buff เนี่ยเห็นไหม Increase ชู ชูคือจก เห็นไหมฝั่งของจกทุกคนเลย ถ้าเกิดลงสนามคู่กับเล่าปี่เนี่ย จะบวก เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลยเห็นไหมแล้วก็ Regen Guard guard ก็คือไอไอหลอดขาวๆที่อยู่ข้างล่างเราอะครับ ถ้าเกิด การ์ดแตกเมื่อไหร่อย่างเงี้ย ตัวเราจะลอย เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่าปี่จะช่วยทำให้ตัวละครฝั่งจกตายยาก แล้วตัวตัวเล่าปี่เก่งมากนะ มีเห็นวิชาดาบคู่แกเฟี้ยวฟ้าวมาก กวนอันผิงก็ buff ดี เนี่ย เออเหมือนเวลากวนอันผิงลงในสนามเนี่ย ฝั่งเราจะโดนโจมตีเบาลงครับ เนี่ย แล้วก็ restore เอช พี ด้วย ค่อนข้างดีนะ ใช่ว่าค่อนข้างดี แต่แต่อย่างที่หมีบอกไงว่าเกมนี้มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะต้องเปิดตัวซ้ำอย่างต่ำสองตัวถึงจะเล่นได้ ถ้าเปิดได้แค่ตัวเดียวก็ยังเล่นไม่ได้นะเกมเนี้ย แต่เพื่อนๆสามารถเอาไป sync level ได้ มันก็เล่นได้อยู่ แต่คือมันก็ต้องเปิดเยอะๆอยู่ดี เพราะว่ามันก็ไม่เก่งถูกไหม หรือว่าจะเป็น Knight กวนอันผิงก็ได้ครับ buff buff ค่อนข้างดีเห็นป่ะ เพิ่ม max เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝั่งเราเลย แล้วก็ skill Area Officer Gate เหมือนประมาณเร่งเกรดมูโซฝั่งเราอะคือค่อนข้างดีเพราะว่าน้องไปลงกับฝั่งไหนก็ดี อ่ะเดี๋ยวมีพูดทีละฝั่งเนอะ เออแต่แต่วุยนี่หมีไม่ค่อยรู้แต่หมีรู้ไอ้นี่ เอ่อฝั่งงอนะ งอเนี่ยหมีรู้สึก buff ค่อนข้างดี อาจจะดีกว่าเล่าปี่ด้วยอย่างซุนกวนเห็นไหมซุนกวนเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอัพ max เห็นไหมครับ เอา เอ เอส อาร์ ก็ได้ แปด แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยอะแล้ว แต่ถ้า เอ็ม อาร์ เนี่ย buff attack ทั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยถูกไหมเสร็จแล้วเนี่ยบวก defense ของทั้งฝั่งง้อหมดเลยเนี่ย บวก defense เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดสมมติเป็นตัวละครของวู วู วูก็คืองอครับ ฝั่งงอเนี่ย จะบวกทั้งหมดเนี่ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะแต่หมีไม่แน่ใจนะ เขาบอกว่า well all you area นั่นแหละ น่าจะเป็นฝั่งงอ ต้องเป็นฝั่งงอ คือเอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆกะว่าจะเล่นเป็นฝ่ายใช่ไหม ทำเป็นงออย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ควรจะปั้นซุนกวนครับ เพราะว่า buff มันค่อนข้าง โอ พี มาก โอ พี โคตรๆอ่ะ ซุนเกียร์นี่มีเฉยๆว่ะมีว่าจิวยี่เนี่ยจิวยี่โหดอันนี้จิวยี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นหน้ามันใช่อ่ะแต่จิวยี่มันใช้ทองหรือว่าลิปบองวะแต่ว่ามีดูหน้าตาส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เป็นจิวยี่นะ เนี่ย เผาไฟเนี่ยเนี่ยส่วนใหญ่จิวยี่การค้า จุดขายมันก็เผาไฟอยู่แล้วอ่ะเนี่ย damage ศูนย์จุดห้า วิ เดล damage คือมีเห็นง้อส่วนใหญ่เขาก็เล่นจิวยี่กับจิวท่ายกัน เนี่ยถ้าเกิดตัวชูโรงอะนะหมีแนะนำจิวยี่ แต่ว่าควรจะปั้นซุนกวนเป็นตัวหลักเพราะว่ามันบวก buff มันบวก buff อะเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้กับง้อหมดเลยหมีว่าหมีว่าดีแล้วก็ตัวละครที่ควรปั้นนะหมีแนะนำก็คือจิวยี่ อีกตัวหนึ่งก็คือจิวท่ายครับแต่ว่ารู้สึกเออ ตัวจิวท่ายมันหาซ้ำยากมากเลยอะไม่มีแลกแล้วนะอย่างลิปโป้จากจูโร่งยังมีแลกใช่ป่ะจิวท่ายไม่มีแลกนะเว้ยแล้วแต่แต่หมีชอบจิวท่ายนะถ้าถ้าฟันคาตาน่าแม่งโคตรเท่เลยอะ หล่อมากจิวท่ายนี่ยังคิดอยู่ถ้าเกิดเปิดซ้ำได้ <laughs> ยังไม่มีสตัวเลยถ้าเปิดซ้ำได้อยากเล่นอยู่ชอบ หมีมีซุนกวนแล้วเนี่ยหมีมีซุนกวนแต่ว่าถ้าเกิดหมียังไม่มีจิวท่ายแม้จะเล่นเลยนะเนี่ยเอาง่ายๆนะทัพง้อที่หมีว่าเก่งคือซุนกวนจิวยี่แล้วก็จิวท่าย เออตัวนี้เติมเงินครั้งแรกแต่หมีไม่รู้เก่งหรือเปล่านะแต่เห็นมีคนใช้เยอะอยู่ก็น่าจะเก่งแหละ อันนี้อันนี้พูดถึงตัวตัวที่รู้นะครับ อ๋อต่อไปวุยวุยผู้นำ เอ่อ ดับเบิลยู อี แอล Well อะไรเนี่ยเนี่ยอันนี้วุย ยังเพื่อนสามารถดูฝ่ายได้ป่ะมันจะมีบอกฝ่าย วุย Officer เหมือนประมาณว่าทุกครั้งที่โจมตีจะมีโอกาสติดแข็งครับ หนึ่งจุดสองหก แตกต่างกับเล่าปี่นะแตกต่างกับเล่าปี่กับซุนกวนมีว่าถ้าเป็น buff ผู้นำฝ่ายมีว่าซุนกวนดีสุดลองมาก็เล่าปี่ Have us อ๋อบวก buff หรอให้ให้กับฝ่ายวุยหมดเลย แปดจุดสามเจ็ด แต่อันนี้ไม่รู้อ่ะ อ่าแน่นอนครับตัวละครชูโรงก็ต้องเป็นแฮหัวตุ้นแน่นอนนะครับแฮหัวตุ้นภาคนี้มันโคตรหล่อเลยหูดาบเบลเลอร์เลยดูดิ เอ่อเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการต่อสู้ทันทีเลยแล้วก็ deal damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี แป๊บนึงนะครับ อ๋อ อ๋อตัวแห่หัวตุ้นเป็นธาตุพิษนี่เอง เนี่ยเขาบอกบอกว่าบวกพลังโจมตีให้กับฝั่งพิษด้วยแห่หัวตุ้นนี่เอาไปเล่นกับน้องนี่ได้อะลูกสาวต่างโต๊ะไอ้ตู้แรกอะเออเอาไปเล่นได้นะค่อนข้างดี โหดีเลยแหละ เนี่ยถ้าเกิดหาใครไม่รู้ไม่ไม่รู้เล่นเล่นกับใครใช่ป่ะเนี่ยเอามา combo แห่หัวตุ้นเลย อ่ะต่อไปเตียวเลียวนะแต่มีไม่เคยใช้เขาบอกว่าเตียวเลียวเก่งอะแต่มีไม่รู้เหมือนกันนะ คือจริงๆนะ อันนี้พูดจริงๆ ทุกตัวมันเก่งหมดแหละ มันอยู่ที่ว่าเราเปิดตัวไหนซ้ำได้เยอะ เพราะว่าเกมนี้เราเลือกตัวไม่ได้ ตัวไหนเปิดซ้ำได้เยอะเราก็ทำตัวนั้นแหละครับ แต่คือเราควรจะมี buff ผู้นำสักตัวหนึ่งครับ ถ้าเราเล่นแบบเป็นฝั่งไหนก็แล้วแต่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราควรมี buff buff ผู้นำสักคนหนึ่งมันจะได้บวกกันหมดถูกไหม โจเหลนนี่ใครวะ แฮไอแฮหัวเอียนมะ <laughs> ไม่ไม่รู้อ่ะ อ๋อโจหยินแน่เลยว่ะ โจเหลน น่าจะโจหยินนะดู buff มันน่าจะแทงอะ หมีก็เห็นคนลงนะ อ๋อ อินคีมา คือมันถึกอะเนี่ย บวก max เอช พี ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้กับฝั่งบุยทุกคนเลยเห็นไหม ใช้ได้เนี่ย ตัวนี้ใช้ได้ เออฝั่งก๊กอิสระมีเห็นเขาเล่นกันก็มีเล่นกับน้องเนี่ยแหละ น้องไอ้ลูกสาวต่างโต๊ะเนี่ย แล้วก็ลิปโป้ แล้วก็เตียวเซียนนะครับ เห็นคู่กันเล่นคู่กัน หรือจะเป็นลูกสาวก็ได้ เอาเป็นว่าคลิปนี้มีอาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยกันสำหรับคนที่แบบกำลังคิดอยู่ว่าจะปั่นตัวไหนนะ แต่คืออันเนี้ยในช่วงแรกตอนเนี้ยหมีไม่แนะนำให้ไปปั่นตัวธาตุเดียวกันมันจะเล่นลำบากครับ มันจะแย่งทรัพยากรกัน ยกเว้นไอ้ตัวสีม่วงไอ้ไอ้ตัวธาตุเอ่อธาตุพิษกับธาตุสแลชเอออย่างนั้นน่ะ อย่างนั้นน่ะ ปั้นได้เลยครับ เพราะว่ามันใช้แต่ตัวตัวมันเองซ้ำ มันไม่ต้องมาใช้พวกเอ่อทหารม่วงถูกไหม อ่ะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกัน ก็อาจจะช่วยผู้เล่นได้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่กำลังงงระบบอยู่นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ